ว่าคาดว่าคาดว่าจะออกตามข้อสอบปลายภาคนะซึ่งยังไม่ได้ออกข้อสอบนะถ้าอาจารย์จะออกอาจารย์จะออกแนวนี้ กกตกกตเนี่ย ถ้ากกตเนี่ยนะครับ ถ้าจะถ้าจะถามเรื่องกกตอาจารย์จะถามว่า เอ่อ กี่คนดีไหมดีไหม ง่ายไปไหม ไม่รู้ก็ลองลองดูตัวแดงตัวแดงจะถามแต่ไม่ค่อยดู คุณสมบัติคงไม่ถามนะครับถ้าจะถามเรื่องกกตก็จะถามว่ามีกี่คน ใช่ไหม แต่ต้องดูด้วยนะมีอะไรมั่ง คุณสมบัติคงไม่ออกนะครับ อ่าอันนี้น่าสนใจนะครับเนี่ย เอ่อคณะกรรมการสรรหากกตเนี่ย น่าจะออกนี้มากกว่าถ้าจะออกนะผมไม่ไปออกกกตมีกี่คนแต่ก็ดูไว้บางทีอาจารย์ก็เบอร์เบอร์ก็เลย เปลี่ยนข้อสอบ เนี่ย กกตมีกี่คนนะครับกรรมการสรรหาน่าจะมีใครบ้างนะครับ และอาจจะแถมหน่อยลงคะแนนต้องใช้เสียงเท่าไหร่อะไรเงี้ยลองดูตัวแดงนิดๆหน่อยๆคงไม่เยอะ อันนี้ก็ไปดู วาระเออวาระนี่ก็น่าสนใจนะ ถ้าจะออกเรื่องกกตก็จะจะออกแค่นี้สามเรื่องหนึ่ง มีเท่าไหร่ สรรหาใครเป็นกรรมการสรรหาแล้วก็ดำรงตำแหน่งกี่กี่ปีกี่วาระ อันนี้ไม่ไม่ออกอันนี้ไม่ออก ดูแล้วไม่น่าสนใจ กกตกกตเนี่ย สามสิบคะแนนสามสิบคะแนนมันเป็นการเขียนนะครับอาจารย์คงไม่ออกเยอะแต่บางข้อจะให้ดูนะครับข้อสอบอาจารย์เนี่ยคะแนนจะไม่เท่ากันบางคนนี่ทำข้อละคะแนนได้ดีมากเลย แต่ข้อละสี่คะแนนเนี่ยทำทำไม่ได้ สองข้อแปดคะแนนทำได้หนึ่งคะแนนแต่สี่คะแนนนั้นทำได้เต็มหมดเลย ข้อละหนึ่งคะแนนได้สี่ข้อแต่ได้สี่คะแนน ดูนะครับ เออนี่อาจารย์อาจารย์อาจารย์ เนี่ยเคยวันนั้นพูดไปใช่ไหมว่า กรณีวินิจฉัย ก่อนการเลือกตั้งใช่ไหม ให้เป็นที่สุดใช่ไหม ก็เคยยกตัวอย่างว่าถ้า ถ้าสมมุติ มีการเลือกตั้งใช่ไหมแล้วคนไปร้องที่กกต แล้วปรากฏว่ากกตสั่งเลือกตั้งใหม่ถูกป่ะสั่งเลือกตั้งใหม่ให้ดูนะครับสองสามเก้าอาจารย์เชื่อว่าน่าจะมีข้อสอบข้อ แล้วปรากฏว่า คนที่ถูกสั่งให้เลือกตั้งใหม่เนี่ยไม่พอใจไปร้องที่ศาลนะครับอาจารย์จดว่าการเลือกตั้งนี่ชอบไหม ไอ้การร้องที่ศาลชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเพราะ
เพราะว่า
จะสิ้นสุดองค์ประกอบ
ยังไม่มีการแต่งตั้ง
เออเอาก็นั่นก็ลองลองดูบางคนก็ตอบว่าเอ๊ะเป็นที่สุดแล้วที่สุดอะไรไม่รู้นะเป็นที่สุดแล้ว
ที่สุดของเจ๊
หรือว่าอันนี้เสร็จแล้วการเลือกตั้งเสร็จไปแล้วหรืออันนี้เป็นอำนาจของศาลอันนั้นเราก็ต้องเลือกก่อนเวลาตอบคำถามวิชากฎหมายเนี่ยเราควรจะยก ยกบทก่อน ตัวบทก่อนใช่ไหมเออรัฐเออเนี่ยรัฐธรรมนูญมาตราสองสามเก้าวรรคหนึ่งว่าความวินิจฉัยของรัฐธรรมนูญไอ้ของกกตให้เป็นที่สุดกรณีที่ ก่อนประกาศผลการเลือกตั้งสมมติเราตั้งแบบนี้ใช่ไหม ข้อเท็จจริงปรากฏว่าเรื่องนี้มีการประกาศผลแล้วยังไม่ยังไม่มีอะไร วินิจฉัยเป็นที่สุดแล้วจึงเนี่ยตอบแบบนี้ จะได้คะแนนดีนะครับแต่ว่าถ้าตอบว่า ถามใช่ไหมตอบใช่ ได้ได้หนึ่งคะแนน ได้หนึ่งคะแนนตอบไม่ใช่ได้ศูนย์เพราะอะไร คำถามตรงนี้ สำคัญนะครับสังเกตไหมเวลาเวลาเราคุยกับเพื่อนเนี่ยถ้าเพื่อนบอกว่าเพื่อ ที่พูดมาเพื่อ มันคืออะไรมันคืออะไร
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
อันเนี้ยเฮ้ยที่พูดมาเพื่อ เพื่อ มันถามเราว่าอะไร มึงพูดทำไมวะเนี่ย
เพื่ออะไร ทำไมถึงพูด
เราต้องรู้ว่าที่เขายิงคำถามเฮ้ยที่พูดพูดมาเพื่อ เราก็ต้องบอกเหตุผล
ชอบใจ
เพื่อเนี่ยเขาเรียกการถ้าเป็นภาษากฎหมายเขาเรียกเพื่อขอทราบวัตถุประสงค์ถูกไหมเจตนาเขาเรียกเจตนาพิเศษ เฮ้ยวันนี้วันนี้ไปกินข้าวกันเนี่ยไอ้นี่แม่งไม่นิสัยไม่ดีเลยว่ะแม่งเสียงดังเขาเรียนกันแม่งนอนหลับพูด ที่มึงพูดเนี่ยพูดเพื่อ เราเราต้องบอกกูจะกลับแล้วอ่ะกูเบื่ออะไร มันไปสู่การวัตถุประสงค์ในการพูดเพราะนั้นต้องฟังเลยนะดีเลย เขียนเขียนให้มันดู
โดนบ่อย
ดูดี
โดนบ่อยโดนบ่อย
ไอ้พวกผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินดูแล้ว ดูแล้วในทางปฏิบัติไม่ค่อยไม่ค่อยมีความหมายกับอาจารย์เท่าไหร่นะอาจารย์ให้รู้ไว้เท่านั้น อันนี้องค์กรนะครับ ดูแป๊บดูน้อยด้วยดู ทีนี้ไปดูปปชปปชนะครับปปชเนี่ยเป็นไฮไลท์ของ ของปัจจุบันปปชเนี่ยถ้าจะออกก็น่าจะ น่าจะองค์ประกอบของคณะกรรมการปปชนะครับประกอบด้วยอะไรบ้าง มีกี่คนประกอบด้วยใครบ้างมีกี่คน ทั้งหมดมีกี่คน เก้าคนนะบางคน ประธานคนไอ้นั่นอีกเจ็ดเป็นแปดคน แปดกับเก้านี่ ต้องต้องไม่ดี แล้วพวกเราเวลาเวลาตอบคำถามรัฐธรรมนูญมีฉบับที่ไหนสิบหกเนี่ยอาจารย์เจ็บปวดมากเลย เรียนไงเนี่ยโอ้สิบหกฉบับนี่ ดำรงตำแหน่งกี่ปีปปช
วาระเดียว
เก้าปีนะครับเก้าปีมีเก้าคนเก้าปีเออเก้าเก้าสังเกตให้ดี มีวาระเดียว
หืมไม่สุคูณ
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่เอานะครับอันนี้ก็เอาแค่นี้
ไม่บอก
อำนาจหน้าที่ก็ไปอ่านแล้วกัน ทีนี้ อ่าคราวนี้อันนี้น่าสนใจ การหน้าที่ของปปชเนี่ย อำนาจหน้าที่ของปปชเนี่ยนะครับ มีสามอนุใช่ไหมหนึ่ง ฟังความเห็นถอดถอนสองไต่สวนข้อเท็จจริงผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองอันที่สามเนี่ย ถ้าสมมุติบอกว่าปปชมีอำนาจวินิจฉัยเจ้าที่ของรัฐ ใดบ้างสมมตินะหรือทุจริตอะไรเงี้ยเราเราต้องอาจารย์ยังไม่ได้คิดนะข้อสอบเนี่ยแต่ถ้าออกจะออกตัวแดงเนี่ยกำลังจะคิดอยู่ว่ามันจะออกยังไง ตั้งแต่ข้าราชการตั้งแต่ระดับใดอ่าสมมติ นี้ตอบได้ไหม
ได้
ตั้งแต่ระดับใด บางคนตอบสี่แปดไม่มีนะในเนี้ย เขียนเขาเขียนผู้อำนวยการกองเนี่ยไปเขียนสี่หกสี่แปดไม่เอานะ ตอบเอาตามตัวบทนะครับอย่าไปคิดเองเออเอง นะครับเอาแบบเนี้ยไปท่องแล้วกันเนี่ยถ้าต้องรู้สามได้อาจารย์เชื่อว่าตอบได้นะครับแต่น่าจะมีสักข้อ หน่วยงาน ตรวจเงินแผ่นดินตรวจเงินแผ่นดิน ก็ให้รู้ไว้นะครับอาจารย์ ไม่ชอบพวกตรวจเงินนะ ชวนกินข้าวยังไม่กินเลย อ่าองค์กรอัยการ อัยการก็ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพื้นๆ อ่าทีนี้มาช่วยกี่ข้อแล้วเนี่ยที่ดูๆแล้วมีประมาณกี่ข้อแล้ว
ห้า
ฮะอ่าบางคนได้ห้า
สี่
ดูแล้วพวกที่จดเยอะๆเนี่ยมันทำไม่ค่อยได้ ดูดูชื่อแล้วหลายๆคน แต่ แต่หลายๆคนก็ จำว่าไม่เต็มก็เกือบเต็มเลยนะ การตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยอาจารย์เชื่อว่ามีข้อหนึ่งนะครับทีนี้ เอ่อเนี่ยไปดูเรื่องนี้ผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน นะครับใครมีหน้าที่ อันนี้จำไม่ได้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สิน มีหก อนุเองนิดหน่อยเองครับ อาจจะหกอนุสัก สามคะแนนหรือหกคะแนน ภายสามสิบวันนี้ไม่น่า ไอ้เมื่อกี้พูดถึงพูดถึงเรื่องอะไรนะที่ที่วุฒิสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่ การถอดถอนใช่ไหม ข้อ สามจุดสอง เนี่ย นี่เก็ตแล้วเนี่ยเชื่อว่าน่าจะออกนะครับเรื่องนี้ ไปดูหนึ่ง สอง สามใช่ไหมมันมีประชาชนไม่น้อยกว่า สองหมื่น สวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่หรือสสไม่น้อยกว่า หนึ่งในสี่เนี่ย เชื่ออันข้อนี้อาจารย์จะออกข้อสอบข้อหนึ่งแล้วจะออกในแนวที่เนี่ย ก็คือหมายความว่า มีการยื่นถอดถอนโดยใช้จำนวนจำนวนหนึ่ง
หนึ่งสี่
แต่พูดให้ฟังนะตอนนี้ให้อนุมานว่าสสมี ห้าร้อยคนสวมี หนึ่งร้อยห้าสิบคนใช่ไหมประชาชนไม่ต้องไปดูอาจารย์จะเอาแค่อนุหนึ่งอนุสองเนี่ยสมมุติว่าถ้าออกสสหนึ่งในสี่เท่าไหร่ ไม่ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับถ้าออกสวหนึ่งในสี่ไม่น้อยกว่าเท่าไหร่
เก้าสิบเก้าสิบ
ฮะ หนึ่งในสี่เท่าไหร่นะครับพูด หนึ่งในสี่เท่าไหร่ร้อยห้าสิบหารสี่ได้เท่าไหร่
เก้าเก้า เก้า
ฮะ สามสองจุดห้าคนเอาขาเนี่ยนะ เอาเออเออไม่น้อยไม่น้อยกว่าเท่าไหร่เนี่ยให้ให้เอาไปหารสี่นะครับร้อยห้าสิบหารสี่สี่สามสิบสองสี่สี่สิบหก อ่า ก็คิดเอาว่าเท่าไหร่หนึ่งในสี่นะ
เจ็ด
เออไม่สสก็สวไปยื่น ดูจำนวนครับดูจำนวนว่าถึงไหมถึงหนึ่งในสี่ไหมแล้วจะถามว่าชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองนะครับเพราะอะไร อ่านะครับอันนี้มีคะแนนเยอะด้วยนะคะแนนเยอะอาจารย์อาจารย์ให้คะแนนเยอะนะครับอธิบายให้ดี ถ้าอธิบายดีจะได้เต็มถ้าอธิบายไม่ดีถ้าถูกก็ได้บ้างนะครับแต่ถ้าไม่อธิบายเลยเนี่ยอาจจะ
หนึ่งคะแนน
set zero set zero ใครใครใครไม่เข้าใจ หรือใครไม่รู้เรื่องเลย มีมีบางคนบอกว่าพูดอะไรวะกูไม่เห็นรู้เรื่องเลย กูนั่งฟังตั้งนานแล้วพูดอะไรของมึงเนี่ยกูไม่เห็นรู้เรื่องเลยหนึ่งในสี่หนึ่งในห้าไปไอคนทำโผนะครับอธิพยายามอธิบายเพื่อน ทำอะไรครับ ล่ารายชื่อ ชื่อชื่ออะไรนะ เออพอพรชัยสอบได้ไหมยังสอบกลางภาควันนี้ จบแล้วเหลือปลายภาคเหลือรายงานก็ส่งมาแล้วใช่ไหม แล้วสอบเสร็จแล้วจะทำไงเกรดไปให้ยังไงจะออกยังไงวิธีการออกเกรด
เกมไปให้ที่คณะครับ
เออ ให้อาจารย์ไปให้
ครับผม
หรือกรอกกรอกทางนู้นได้ไหม
ต้องให้ผมไปกรอกทางนู้นก็เอาข้อสอบให้ทางนู้นครับอาจารย์ต้องกรอกคะแนนให้ผมแล้วให้ผมเอาไปกรอกที่คณะ
เออไม่ใช่อาจารย์กรอกในระบบคอมพิวเตอร์ได้ไหม เดี๋ยวคราวหน้ามาสอบแล้วกันนะ เที่ยงครึ่ง เอาเองเลยไหม ครับ ไปลบมาไม่ได้สอบ เป็นสนามรบ สนามรบรบที่ไหนไม่รู้ก็ไม่มีสงครามในช่วงนี้ บอกลาไปรบทหารทหารเรียนกฎหมายปกครองอาจารย์อาจารย์นี่สอนเยอะไปหมดจนมั่วไปหมดแล้วไง แต่ว่าก็อย่างนี้นะถ้าถ้าเราเรียนแล้วเรารู้เรื่องหมดเนี่ยเราไม่ได้เป็นนักศึกษาแล้วแสดงว่าเราเป็นอาจารย์แล้วนะแสดงว่ารู้บ้างไม่รู้บ้างเนี่ยคือเทคนิคของการเรียนนะครับ ก็อย่างที่พูดข้อข้อนี้อาจจะเยอะหน่อยเอาไปท่องนะครับเอาให้ได้วิธีการตอบที่ดีที่สุดคือต้องต้องอ้างก่อนเลยรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดหนึ่งวรรคหนึ่งบัญญัติว่าการถอดถอนบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้สสไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่ นะมีสิทธิ์ยื่นว่าไปเสร็จแล้วตามตามข้อเท็จจริงเรื่องนี้สสที่ยื่นมีจำนวนแค่หนึ่งร้อยยี่สิบคนนะไม่ถึงหนึ่งในสี่เพราะนั้น ไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญการยื่นคำร้องนี้จึงไม่ชอบโอ้โหถ้ามาอย่างนี้นะ เอาเต็มเต็ม เขียนให้ดีเลยว่าชอบไหมไม่ชอบเฮ้ยเพื่อน ข้างๆเพื่อนบอกชอบไม่ชอบไม่ชอบ เขาจะมีกระซิบกันเยอะแยะนะ ชอบไม่ชอบอ่ะก็ปปชนะครับการไต่สวนก็ไม่น่ามีอะไรสนใจกี่ข้อละกี่ข้อละ ก็
สี่
ก็น่าจะหมดนะถ้าถ้าจะออกข้อสองข้อเล็กๆน้อยๆก็อาจจะถามถามจำนวนถามยอดขอให้ขอให้อยู่ในนี้ขอให้อยู่ใน ในสองหมวดนี้นะครับอาจารย์จะสอบปลายภาคเฉพาะสองหมวดนี้ไม่ต้องไปดูที่อื่นนะครับแล้วก็คราวหน้า เจอกันกี่โมง